เนี่ยข่า
อืม
ว้าว ขออย่างเดียวจะเข้มพอนะ <laughs>
อ๋อ
เนี่ยล็อกประตูเลย สมุนหนึ่ง โอ้
เสียงก็บ่มามันแต่น้อง
ครบเครื่องครบครันเลยมื้อนี้อันนี้อิหยังเนี่ยนี่สะไลสะไล
อืม
สะไลกับ ใช้ตัวไปเอาอันนั้น
นี่แหละครับอะไรได้เยอะคน
โอ้กับกับอีนางเลือด
อืม
คุณเลือดบ่
ได้คนนี้แม่น
อ๋อ ไอ้อิหยัง ไอ้หยังหอมบัวหอมหยังเนี่ยเนาะ อืม คุณเลือดไปเอาไสล่ะนี่บ่
อืม
นี่บ่
แต่บ้าน
อ๋อคุณว่าอยู่นี่ นี่ก็มีมีจำบ่ได้ใส่ อืม แจ๋ว อืมอ่ะคุณว่าเอานี่ไปตำนึกว่าลูกโดด
จาก
นี่
ลงมาบ่
โพดี นี่ ครัวบ้านๆเด้มื้อนี้ แต่เก่าเฮ็ดอยู่กรุงเทพเนาะพากันใส่กันครับพวกเชฟองเชฟบอย มื้อนี้มาบ้านนอกบ้านนาบัดนี้ เครื่องครัวบ้านนอกย้ายกองมาพี้ อีหลีมื้อนี้ล้างเบิดมื้อ อืม เคลียร์ครัวใหม่ เดี๋ยวอนาคตก็สิ ให้ แม่บ้านเนาะ เมียป๋ายาแล้วมาเฮ็ด ครัว เหมือนเช่นเคยตำเครื่องครับพี่น้อง ว่ามิได้ เครื่องอย่าให้ขาด นี่โอ้ยเครื่องหลายอีหลีเดะ เนี่ยมันแซ่บนำเครื่องมื้อคืนก็แซ่บอีหลีเครื่องถึงอีหลี
เออ
เนี่ยอยู่บ้านเราเครื่องมันเด็ด
ตาบดีฮะ ตาบดีฮะ
อืม อยู่กรุงเทพก็เฮ็ดกินแต่ว่าเฮ็ดคนละสูตรผัดเผ็ดก็เครื่องก็ตลาดซื้อพริกแต่ได้พริกไทยมันบ่ได้เอาพริกไทยสดมาเนาะ
อืม
โอ้มันขั่ว
เริ่มเข้า
มันบ่ได้เกี่ยว
เริ่มเข้า
บ่ขั่วมันใส่อยู่บ่ อ่าอันนี้ผัดเผ็ดโอ้แม่นอ่อม อืมอ่อมเอียนเออ อ่อมล่ะเออมื้อคืนผัดไปแล้วมื้อนี้เป็น อ่อมนี่ตำเครื่องใส่อย่างคัก เฮ้ยเด็ดเป็นหยังแล้ว เออนี่อ่อมอ่อมอ่อม อืม ขั่วอ่อมจ้าสดร้อนๆกินข้าวแลงกัน อืม นี่ ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วเชฟเพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อนี้เชฟต่าย ต่ายน้อยร้อยลีลาคือเก่า แจ๋ว
โอ้เจ็บ
สูตรเพิ่นมีอยู่สองอย่างนะ
สองอย่าง
บ่เค็มก็นัว ทุกรอบเออ เอาก็ว่ากันไปเนาะคนเรามัน อืม ถอนมาหลายเป๊กหลายลิ้นก็จาง <laughs> เออมันก็เป็นนำเออเป๊กหลายถอนหลายนี่ล่ะโอ้พุ่นน่ะ ใส่บักแข้งเนาะอืม นี่ล่ะอ่อมมันก็ต้องใส่ผักแข้งยังเข้ากันเอาปรุงไป ใส่เกลือ ใส่ผงนัวนะเติมน้ำเล็กน้อยเพิ่นว่า เชฟเพิ่นเติมน้ำนี่ มา โอ้ครบเครื่องเด้มื้อนี้ บ่บ่ต้องสืบนะเอียนน้อยเอียนน้อยมื้อวาน มื้อวานนี่อ่อมเอียนใหญ่มื้อนี้เอียนน้อยครับ ใส่โลแล้วมื้อวานนี่แบบใหญ่เลย ตั้งแต่อยู่บ้านมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเทื่อแรกนะเคยได้ได้กินบักใหญ่ๆคัก โอ้ยอย่าว่ากันเด้ออย่าดราม่ากันเด้ออันนั้นปลาแดกเด้อมีหนอนมันก็ธรรมดาล่ะปลาแดกบ้านๆเฮาแต่ว่าเขาก็เลือกกินอยู่ อืม ของแท้มันต้องปลาแดก นี่สตาร์ทมานะ
มันแข็ง
เออของแท้ต้องมีหนอน จริงๆล่ะของแท้ต้องมีหนอนอีหลี อย่าว่ากันผมเฮ็ดกินจั่งซี้ แล้วก็เฮ็ดสุกตลอดแหละอืมมีปลาแดก แต่ว่าคันส้มตำมันลวกได้ก็สิลวกคือกันอยู่เดะมันจั่งสิสุก ย้านเป็นพยาธิ <laughs> ยังมัน อ่าคั่วแบบสไตล์บ้านๆจ้า นี่เชฟลืมตะไคร้ว่าซั่น นะบ่ตามก็หั่นใส่เอา แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ควนขโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
เออเนี่ย
อืมๆ ควนกรุบแล้วครับพี่น้องเอ้ยพี่น่ะใส่พริกลูกโดดพร้อมเด้อ มีลูกโดดนะใส่ลงไปแล้วลูกโดดเมื่อกี้ อู้หอมอีพี่น้องกินแบบบ้านๆเฮาสไตล์บ้านๆพุ่นน่ะ หอมหอม เฮ้ยหอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย คักๆๆๆโอ้สุดยอดซุปเปอร์ผักครับ อันนี้ดอกเนี่ยเนาะดอกไอ้ผักหอมเปรย์
มี
เออนี่
มีมีหอมเปรย์ขายไหมครับ
หอมเปรย์ขายไหมครับ <laughs> หาซื้อไปหาไปไปอยู่นี่ล่ะมีหอมเปรย์ขายคือกัน
อะไร
เฮาไปถาม
อะไรอะไรน้องบ่าว
<laughs>
มีมีหอมเปรย์ขายไหม
เฮาก็ว่าหอมเปรย์กันเฮาไปอันอยู่เชียงใหม่ อยู่แพร่ แพร่แล้วมั้งมีหอมเปรย์ขายไหมครับว่าซั่น
ไปเมืองซ้อนกับมีมีมีผักขะแยะขายป่ะครับ
เออ ไปไปมาก็เลย
ได้
หากันเบิดรถเนาะก็เลยว่าอันที่มันเป็นยักษ์ๆคือเลื่อยนะครับอ๋อผักชีไปเรื่อยเขาว่าฮ่าจิบหาย ผักชีไปเรื่อยเลยโอ้ยนี่เตรียมรถเลย นี่ มือก็ลอกๆแตกๆกันเลยเพราะว่าหน้าหนาวโอ้ยบ่ต้องสืบเอ้าใส่ผักเข้าไปหลายๆเนาะ สูตรนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้รวนเด้บ่ได้รวนคือ เชฟบอยเนาะเชฟบอยมันจะรวนก่อน สูตรนี้คือต้มน้ำเลยใส่น้ำเลย แล้วแต่มักไผมักมันเฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะ คนละสูตรแต่เชฟบอยมันจะรวนก่อน มันจะรวนกับเครื่องเพิ่น จนมันแห้งเพิ่นจั่งมา มาใส่น้ำ ตัวนี้คือใส่เลยครับสูตรเสียบตาย ตายน้อยร้อยลีลาหาน้ำเริ่มแห้งแล้วตัวนี้ เอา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  มันควรแน่ละ อู้สีสันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันได้อจ้ามื้อนี้ เอานี่แห้งๆแน่สุกแล้วก็ ใส่ผักก็คือเรียบร้อยนะ คือจบ มาแข่งในลงก่อนกับพริกเพราะว่าให้มันสุก ให้มันสุกเร็วเพราะนี่มันเป็น ผักเนื้อแข็งเนาะเราก็ต้องให้มันสุกก่อน พู้นน่ะพี่น้องโอ้ยเอียนน้อยเอียนน้อยเมื่อคืนยังใส่โลคืนผัดเผ็ดกินแล้วก็เลยอยากอ่อมนะ เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วมามา ใส่น้ำ นี่ใส่กับขัวเล็กน้อยพี่น้อง แล้วก็เยอะเลยล่ะใส่มันหอม ให้มันข้น อืมพอจะเข้มเด้อ
อ่า
<laughs>
แล้วก็นอนก็เครียด
อ่ะเติมน้ำลงไปจ้าพี่น้อง แจ๋ว เอาบาน รอน้ำเดือดอีกรอบเนาะ อ่ะโอเคบานรอน้ำเดือดเนาะ ยังมาใส่ผักบานนี่ก็คือจบเลยเห็นบ่ แจ๋ว โอเค ตามนั้นครับพี่น้อง อ่ะใส่ผักไปนำพี่น้อง อืม จางด้วย นี่ จางจาง มาใส่ผักแล้วพี่น้อง อ่ะขาดจางครับซิมมึงแล้ว อ่ะพี่น้องก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ไทยเป็นกระตุ้นต้มยากเนาะว่ามันไทยอวดไทยอ่างผู้ใดอยากให้กินเด้อนี่ออมเอียน อ่านี่ออมออมใส่ผักหลายผักเลยล่ะผักนางเลือดผักไอ้มะแข้งผัก ไอ้เอียงแน่ละสไลด์ทะเล ใส่ลงไปครับเยอะแยะ อ่ะโอเคพยายามให้กินได้พี่น้องเด้อนี่ก็ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว คือว่าออมเอียนบ้านๆเอียนธรรมชาติเอียนติดเบ็ดครับอืม เข้าท่าครับผม อ๋ออัดข้าวคั่วอีกคนว่าเซฟอื้อหันข้นแซ่บเลยใส่ข้าวคั่วนี่ข้นเลย เอ้ยแต่แซ่บเลยพี่น้องคัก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  อ่ะโอเคพี่น้องอาจจะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวกินเพื่อมาที่นี่ครับผมขอบคุณครับ